ฮัลโหลวันนี้นะฮะ ต่อจาก part เอา save ไม่เอา เก็บไว้ วันนี้ก็ต่อจาก part นู้นนะฮะ นี่เป็น part ที่4นะครับผม มาห้องนี้ปุ๊บก็เจอผู้หญิงนี่ เอ๊ะ เห็นไหมเอ่ยนี่อะไรเอ่ย นี่ใช้เป็นประโยชน์ เหมือนเกมมาแรกนะครับ โอเค I found the system lighter foot รู้จัก lighter foot เปล่า อยากรู้ข้อมูลนี้ โอเค ก็ไปไหนต่อ ล่างนะ อ๋อนี่เจอยักษ์เขียวอ๋อเจอมาแล้วเหรอ Find the system lighter นะฮะ จะเป็นสีออกเทาหน่อยซึ่งมันไม่ต่างกันจากขนาด จะกลับมาลงจะกลับมาอีกทีนะ เอ๊ะ เริ่มระแวงแล้วว่าทางซ้ายจะมีอะไรเปล่า ไม่เฮียอะไร อ๋อ คือ คุโร่นะ ฮิโรชินายโอเคเปล่า ฮิโรชิ มึงเจอไอ้นั่นใช่ไหมไอ้นั่นอ่ะ เออดีวะ มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมาก ต้องหาทางออกมาที่สุด ทางออกโดนล็อกหมดแล้ว ที่นี่คือกับดัก หายแล้ว เราต้องแยกย้ายกันหาทางออกไป โอเค ลาก่อน ไอ้ชั่ว เฮียเฮีย ก็คือใช้ที่อย่าง นี่มา เราปิดมาแล้ว I found the item door ขนบขนบ ผมเริ่มจะรู้ว่า ลางสังหรณ์มันเริ่มไม่ดีแล้วนะ ขออนุญาตปิดเสียงแล้วกัน นะครับผม กลัวมันผมรู้สึกกลัวนะ โคตรตอนนี้บอกตรง มัน หลอนนะตอนนี้ ทำไปที่ประตูเท้านะ นี่เวลาเราต้องใช้ some decimal is wallpaper ต้อง ESC item นะครับแล้วก็ เลือก letter วะ I want light เอาใหม่เอาใหม่ แล้วก็เลือก เราจะใช้ที่อย่างโอ้เรียบร้อย แล้วก็ประตูอย่างนี้แล้วก็ใช้ ลูกเปียดนะฮะ เข้าไปสิ มืดมากเลยเดี๋ยว letter คืออะไร ใช่วะมัน wood light เหี้ยอะไรวะ จะฟุตตัว Fill the lighter with food yet นี่ต่อ มืดมากเลยเหี้ย โอ้ย ห้องนี้จะมืดมากเลย เราต้องหาไฟฉายอะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปเก็บเสียบของเรา นะครับแล้วก็อะไรอะสลิป คือเหี้ย lighter เหรอ โอเคได้ไฟฉายเรียบร้อย โอ้พ่อมึงไอสัตว์กูหนีไอ้ยักษ์ในห้องนี้ก็ชิบหายไว้ว่าเด็กกู เป็นห้องสมุดนะครับ มีที่นอน มีเก้าอี้เก้าอี้ต้องผลักนะฮะ ต้องตรวจสอบนี่ เฮ้ยอะไรน้ำชา เดแคสเทิล ไลท์ไฟโอ แสงสว่าง เปิดทางให้กับข้าอุ๊ยอะไรปุ๊บเจอประตู ตรวจสอบห้องนี้ให้แน่ใจก่อนนะ โอเคครับเราต้อง อะไรอะ ทอริซึม เอสมินคีนะโอ้ยเหี้ยเฮ้ย เหี้ยแม่งไหนวะไอ้สัตว์ ไม่เฮ็ดไม่ย้อย เฮ้ย เว้ยเว้ยเว้ยไม่เซฟไอ้เหี้ยโอ้ชิบหาย ไปไกลเลยเอาไป มาจากไหนวะไอ้เหี้ย งงเลยครับผมเดี๋ยว นี่ดันรีบดันเลย ไม่กลัวอะไรแล้วกูไม่กลัวแล้ว กลัว ไม่เคยกลัวอะไรว่ากลัวอย่างเดียวไอ้เหี้ยกลัวผี สัตว์ ไม่รู้ผีข้างบน ไม่เสียเวลานี่ผีข้างบน ไอ้ก็ไอ้เหี้ยทักรู้มาแม่งไอ้สัส โรชิโรชิอะไรเร็วสัตว์เร็ว เออกูรู้ดูไม่ต้องแพ้กูเล่นก่อนนี้ไอ้สัส โอเคคุณรักไอ้สัตว์รีบไปเลยจุดๆเหี้ย รีบเลยไอ้สัตว์ไม่ย้อยแม่ง แล้วเมื่อกี้คุณลืมเซฟไว้หา อะไรวะนี่ เหี้ย นี่ก่อน เลเตอร์ฟุตนะ เนี่ย ไม่ใช่แล้วใช่ไหม นี่ เรียบร้อย เรียตอนแรกแม่งแชร์ว่ามีแชร์ไปไขควง อ๋อ ไอ้ห่า ห้องเหี้ยยัง ตอนที่ยักษ์ใน part 3แม่งโผล่มาไอ้สัส เฮ้ยตอนนั้นมันจะกูจะออกไงวะเหี้ยมีกรงไอ้สัตว์กรงเล็กที่ผายพอเหี้ยมันไปเข้ามาเฉยเลยไอ้สัตว์ ไอ้วอลเปเปอร์ เอซีไม่มีเทป ไลเตอร์ ชิบหาย อะไรวะอ๋อ เจ้า นะฮะ เจโนน็อกน็อกไม่ต้องน็อกแล้วพี่ผมมี ลูกเบียดกับประตู แชร์เรียบร้อยมาห้องมืด เนาะ มาเจม ไลเตอร์ฟุต ไลเตอร์เฮียผสมร่างกัน ก็ฟิวชั่นกันกลายเป็นนี่เฮีย ไม่ใช่ย่อส่วน ไฟวิ่ง เย็ดเรียบร้อยฟุบตกใจเหี้ย แล้วไม่รู้พี่เหี้ยนี่ดู หมอนสนใจ ใจตรงหนังสือ เปิดให้ค่า ปิดก่อน อยากมาเหี้ยไปอย่างนี้ดีวะ โอ้ไม่กด EC ไม่ได้ละ อะไรวะ ดูหน้ามันดีเหี้ย หน้าตานี่เหี้ยมากเลยอะยักษ์ม่วงสัส มันเข้าใกล้เลยเลยเลยชิบหายแล้วอะไรวะอะไรวะ ไปดิสัตว์ มองโค้งเหรอเหี้ย ดูตามันเนี่ยครับมันอุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยตกใจ เย็ดแม่ง ไอ้หน้าหมอยมึงออกไปดิวะ กลัวนะมึง มือมึงซีดมากไอ้เหี้ย โอ้โหยังจะเขย่าอีกเขย่าพ่อไอ้สัตว์เปิดไม่ได้ไอ้เหี้ยควาย โอ้หน้ามึงใกล้ผี แม่ย้อยแม่ย้อยตายแล้วแม่ย้อยแม่ย้อย จะดูหน้า ไปดีวะสัตว์ ดูดิแม่งไม่ใส่กางเกง ถ้าแม่งภาพเอชดีไม่เห็นจะเห็น ไอ้จิโกโลมันไหมเนี่ย ของเขาดีจริงๆว่ะ อยากไปไหนเลยไปนี่ว่ะ เซฟก่อน ความปลอดภัยของชีวิต การคอนตีของกูเรียบร้อย เปิดตู้ได้ยี่ยักษ์แม่งควายหายเปิดตู้ไม่ได้ เอาง่าย เราขอจบสั้นก่อนนะฮะเอาง่ายๆนะ เจอกัน part หน้าครับผมสวัสดีครับ